วิทยาลัยการอาชีพปง ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2542 โดยใช้ชื่อว่า วิทยาลัยเทคนิคพะเยา วิทยาเขตปง และในวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2551 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการปง และเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยการอาชีพปง ปรัชญาของวิทยาลัย มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ของวิทยาลัย วิทยาลัยการอาชีพปง มุ่งผลิตคนดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการท้องถิ่นและสังคม เอกลักษณ์ของวิทยาลัย สถานศึกษาพอเพียง อัตลักษณ์ของวิทยาลัย เป็นคนดี มีชีวิตพอเพียง วิทยาลัยการอาชีพปง บริหารงานโดย นางอภัสราพร ก้อนศรีลา ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพปง นายเกษมสายสำราญ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและฝ่ายบริหารทรัพยากร นางพิญญมาศ ปาเรียน รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
วิทยาลัยการอาชีพปง แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายแผนและความร่วมมือ 2. ฝ่ายวิชาการ 3. ฝ่ายบริหารทรัพยากร และ 4. ฝ่ายพัฒนากิจกรรมนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยการอาชีพปง บริหารงานโดยใช้ PONG One Team Model ซึ่งประกอบไปด้วย P Personal Learning Community ชุมชนแห่งการเรียนรู้ O Opportunity โอกาส G Goal การเจริญเติบโตก้าวหน้า O Obvious ความชัดเจน N New Normal วิถีชีวิตใหม่ E Endurance and Example ความมานะอดทนและเป็นตัวอย่างที่ดี และสุดท้ายคือ ทีม การทำงานเป็นทีมค่ะ
วิทยาลัยการอาชีพปงได้ทำการเปิดสอนโดยมีหลักสูตรและสาขาวิชา ดังนี้ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ได้แก่ 1. สาขาช่างยนต์ 2. สาขาช่างไฟฟ้ากำลัง 3. สาขาช่างก่อสร้าง 4. สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ 5. สาขาช่างเชื่อม 6. สาขาการบัญชี และ 7. สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ส่วนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ได้แก่ 1. สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล 2. สาขาวิชาไฟฟ้า 3. สาขาวิชาช่างก่อสร้าง 4. สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ 5. สาขาวิชาเทคนิคโลหะ 6. สาขาวิชาการบัญชี และ 7. สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
นอกจากหลักสูตร ปวช และ ปวส แล้วนั้น ทางวิทยาลัยการอาชีพปงยังมีหลักสูตรทวิศึกษา ซึ่งเป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ให้แก่ผู้เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายที่มีความสนใจในสายวิชาชีพ และเมื่อผู้เรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรที่กำหนดแล้วนั้น ผู้เรียนจะได้รับวุฒิการศึกษาทั้งหมด 2 วุฒิการศึกษาด้วยกัน คือ วุฒิม.6 และวุฒิปวช นอกจากนี้ผู้เรียนยังสามารถเก็บหน่วยกิตสะสมเป็นธนาคารหน่วยกิต หรือที่เรียกว่าเครดิตแบงก์ก่อนจะนำหน่วยกิตไปต่อยอดในการเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ซึ่งหลักสูตรทวิศึกษาเป็นทางเลือกในการศึกษาให้แก่ผู้เรียนครับ